สำหรับผลวิเคราะห์หน้าช่องเมื่อวานถือว่าพอเป็นไปตามคาดอยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยวแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากนะครับตายเพียงแค่3คู่ แล้วก็เสียครึ่งหนึ่งไป1คู่นะฮะ เดี๋ยวคู่แรกเมื่อวานของเรานะฮะผมรองไปที่ฟอร์เรสนะครับที่เกือบ1เมตร คู่นี้เสียไปครึ่งหนึ่งนะฮะ นิวคาสเซิลชนะไปได้4-3 และคู่ที่2คู่แมนซิตี้นะครับผมเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่3เมตรครึ่ง คู่นี้กินเต็มนะครับผมลิเวอร์พูลชนะไปได้ที่2-0 และคู่ที่3ผมต่อไรซิกไปที่เมตรครึ่งนะครับคู่นี้ตายนะฮะขออภัยด้วยครับสกอร์จบไปที่2-2เลยนะฮะ ส่วนคู่ที่3รองแฟรงก์เฟิร์ตไปที่เกือบ2เมตรนะครับคู่นี้ก็ตายนะฮะบาเยิร์นชนะไปได้4-0 และคู่ที่5ตอนนาโปลีไปที่ปอปานะครับผมคู่นี้ก็ตายนะฮะนาโปลีแพ้ไปที่2-1 ส่วนทางด้านของคู่ที่6นะครับผมต่ออาตาลันตาที่เกือบ1เมตรคู่นี้กินเต็มเลยนะครับอาตาลันตาชนะไปได้ที่5-0 และคู่ที่6ต่อบิลบาโอที่2เมตรกินเต็มเหมือนกันนะครับบิลบาโอสามารถถล่มไปได้ถึง7-1 และคู่สุดท้ายคู่ที่8นะฮะผมต่อมาดริดไปที่1เมตรครึ่งนะครับคู่นี้ก็กินเต็มนะครับมาดริดชนะไปได้2-0อย่างไรสำหรับวันนี้เราก็ไปดูกันต่อเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางคือวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะฮะแต่ว่าหลากหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลาลิก้าสเปนนะครับกัลโช่เซเรียอิตาลีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโรมาเนียลีกวันซือเปลีกปีไมลาลิก้าแล้วก็เดนมาร์กแซดลิกาเอนะครับเดี๋ยวคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากจะเป็นทางด้านของเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับมายอร์กานะฮะคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับและคู่ที่2โรม่าเปิดบ้านเจอมอนซาส่วนคู่ที่3นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดและคู่ที่4ปอร์โต้เปิดบ้านเจอวิกตอเรียกิมาไลคู่ที่5กาลาตาสลายเปิดบ้านเจอเฟเนบาเช่ส่วนคู่ที่6วีบอกเปิดบ้านเจอชิวเคบอกและคู่ที่7ยูเออาร์รัตเปิดบ้านเจอแซฟซี่ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับฟอร์ดูนคอนสแตนตาเปิดบ้านเจอลาปิดบูคาเรสต์ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์นะฮะการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถทิ้งคำตอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาได้ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วผมก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ มาฮะเรามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของลาลิก้าสเปนและคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับโดยจะเป็นทางด้านของเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับมายอร์กาในเวลาตี 3ตรงโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของเซบีย่านะฮะตอนนี้ครึ่งเมตรแล้วก็ราคา2นะครับไหลลงไป1กิกที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่เกือบ2เมตรถึง2เมตร โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเซบีย่านะครับผมตอนนี้ยังอยู่ในอันดับที่ 13 อยู่เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 24 ครั้ง ชนะ 8 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง ยิงได้ 29 เสียไป 34 เก็บมาได้อีก 31 แต้ม ส่วนทางด้านทีมอย่างมายอร์กานะครับผมอยู่ในอันดับที่ 8 แล้วนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 24 ครั้ง ชนะ 10 เสมอ 4 และก็แพ้ไปอีก 10 ครั้ง ยิงได้ 23 เสียไป 30 เก็บมาได้อีก 34 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอถึง 9 ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าเป็นทางฝั่งของเซบีย่านะฮะที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 มาโยกาชนะไปอีก 1 ครั้ง นัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 28 เดือนที่8ปี2024นะฮะ มาโยกาเปิดบ้านเสมอให้กับเซบีย่าที่ 0-0 ซึ่งนัดก่อนหน้านั้นนะครับเซบีย่าก็สามารถเปิดบ้านชนะมาโยกาไปที่ 2-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 23 เดือนที่4ของปี2024 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซบีย่านะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 3 ก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตูให้ 1.8 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับหมดวางไป 1 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปถล่มทางด้านของเรอัลบายาโดลิดนะครับได้ที่ 4-0 ส่วนทางฝั่งทีมอย่างมายอร์ก้านะครับ 10 เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะได้เพียงแค่ 3 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตูให้ 1.8 ลูกต่อเกมนะฮะ แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะลาสพามัสไปนะฮะที่ 3-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเซบีย่านะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่เลยนะฮะโดย5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 1 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับโอซาซูน่านะครับที่ 1-1 แล้วก็ชนะเซลตาบิโก้ไปได้อีก 1-0 เสมอกับบาเลนเซียแล้วก็เอสปันยอนนะครับไปอย่างละ1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านโดนบาร์ซ่าถล่มไปนะครับที่ 4-1 ส่วนทางฝั่งทีมอย่างมายอร์ก้านะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะโดยการที่พวกเขาชนะทางด้านของเกตาเฟ่นะครับที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของปอนเตไปได้ไปที่ 3-0 แพ้เรอัลมาดริดไปอีก 3-0 แล้วก็แพ้กับเบียร์เรลไปอีก 4-0 แพ้แอตมาดริดไปอีก 2-0 นะครับโอ้โห4นัดที่แพ้มานี้พวกเขาไม่สามารถยิงคืนได้เลยนะฮะ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเซบีย่านะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและแถมพวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านของโรอิกบันเด้แล้วก็ซาอูนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวเจ็บของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับโดยจะเป็นทางด้านของตองกี้เนียซูแล้วก็อัลเบิร์ตซัมบี้โลกอนกานะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของโดดี้ลูเกบาคิโออิซักโรเมโลแล้วก็ลูเบนวากัสนะครับส่วนทางฝั่งของมายอร์กาเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยนะครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเวดัตมูริกี้ดานี่โรลิเกสโรเบโตนาบาโลแล้วก็ชาโคมาอาซาโนะนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องยกให้ทางด้านของเซบีย่าถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าอันดับของพวกเขาจะห่างกันก็ตามนะครับและแถมนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาเพิ่งไปถล่มทางด้านของเรอัลบายาโดลิดมาที่ 4-0 บวกกับผลงานของนัดล่าสุดจากเกมลีกนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่1นัดเองนะฮะและแถมเป็นการแพ้กับบาร์ซ่าอีกด้วยนะฮะส่วนทางด้านของมายอร์ก้านะครับผมช่วงหลังวันนี้ถือว่าออกทะเลไปพอสมควรเลยนะครับโดย5นัดก่อน2นัดล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้ไป5นัดรวดเลยนะฮะและพวกเขาก็ไม่สามารถทำประตูได้อีกด้วยนะครับและแถมผลงาน4นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็แพ้ไป4นัดรวดซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางด้านของเซบีย่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในหน้าของเซบีย่านะฮะที่ปอปาตะกม เรามาต่อคู่ที่2เลยนะครับผมในศึกของเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับโดยจะเป็นทางด้านของ AS โรม่าเปิดบ้านเจอกับมอนซานะครับในเวลาตี 2:45 แฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของโรม่านะฮะตอนที่1เมตรครึ่งแล้วก็ราคา2นะครับไหลลงไป1กีที่เมตร25ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่2เมตรครึ่งถึงเกือบ3เมตร โดยปัจจุบันเจ้าบ้านโรม่าอยู่ในอันดับที่ 9 แล้วนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 10 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 8 ครั้ง ยิงได้36 เสียไป 29 เก็บมาได้อีก 37 แต้ม ส่วนทางด้านของมอนซ่ายังเป็นบ๊วยของตารางอยู่เลยนะครับในอันดับที่ 20 การที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 2 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 15 ครั้ง ยิงได้ 21 เสียไป 39 เก็บมาได้อีกเพียงแค่ 14 แต้มนะครับ เฮดเฮสำหรับคู่นี้พวกเขาเคยเจอมาเพียงแค่ 5 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของโรม่าที่สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมมอนซ่าก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอโรม่าไปได้นะครับที่ 1-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 6 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะครับ แต่ว่านัดก่อนหน้านั้นนะฮะโรม่าก็สามารถบุกไปถล่มมอนซ่าได้นะครับที่ 4-1 เลยนะฮะ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 3 เดือนที่ 3 ของปี 2024 ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโรม่านะครับถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้ถึง 7 ครั้งเลยนะครับปลดบอลไป 1 ครั้ง จบเกมสูงอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะปอร์โต้ไปได้ที่ 3-2 ส่วนทางฝั่งมอนซ่าเองนะก็ถือว่าเละเป็นขี้เลยนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 8 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 2 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมเมื่อ 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะฮะ จบเกมสูงไป 7 ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเลเช่ไปที่ 0-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโรม่านะฮะถือว่าอย่างเอาเลยนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เปิดบ้านชนะลาซิโอที่ 2-0 ชนะเจโนอีก 3-1 แล้วก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้อีก 2-0 เสมอกับนาโปลีอีก 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะปอร์โตที่ 3-2 เลยนะฮะ ส่วนทางฝั่งของมอนซ่าเองนะครับผมถือว่าเป็นกระสอบทรายเลยนะครับโดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาแพ้ไป 5 นัดรวดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่แพ้เลเช่ที่ 2-1 แพ้ปาม่าไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้โบโลญญาไปอีก 3-1 นะฮะนัดต่อมาก็แพ้กับเจนัวไปอีก 2-0 แพ้ลาซิโอไปอีก 5-1 ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านโรม่านะฮะจะมีตัวเจ็บเพิ่มเข้ามา1รายนะครับโดยเป็นหน้าของอาร์เตมดอบบิกนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของลอเรนโซเปเลกินีเปาโลดิบาล่าแล้วก็เอลดอร์โชมูโรดอฟนะครับส่วนทางด้านของมอนซ่าเองนะครับไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมแต่ว่าจะมีตัวแบนเพิ่มเข้ามา1รายนะครับโดยเฉพาะหน้าของอาร์มันโดอิโซและตัวเจ็บของพวกเขาถือว่ามีเพียบเลยนะฮะถ้านับตอนนี้นะครับผมมีไปด้วยกันถึง8รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของลูก้าคาร์ดิโดล่าซามูเอลบิลินเดลี่สเตฟานเลโควิชเดบาโตกายาดินีชองดานิเอลอักปาอักโปมัสเตโอเปซิน่าสเตฟานโนเซนซีแล้วก็จาลูก้าคาปารีนะครับสภาพทีมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพอๆกับผลงานเลยนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อด้านของพาทริกชูเรียดานี่โมตาแล้วก็ซิลแวร์กองบูล่านะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าเกรดบอลห่างแบบชัดเจนเลยนะครับและแถมทางฝั่งของเจ้าบ้านโรม่านะฮะ5นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไป 1 ครั้งนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างมอนซ่าเองนะฮะถือว่าน่าเป็นห่วงเอามากๆเลยนะครับใน10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ขอต่อไปในหน้าของโรม่านะครับที่เมตร25เรามาต่อคู่ที่3เลยนะครับผมในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเดี๋ยวจะไปหน้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดนะฮะในเวลาตี 3ตรงโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของลีดยูไนเต็ดนะครับต่อที่ครึ่งเมตรแล้วก็ราคา2นะครับไป1กี้ที่เกือบ1เมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับ โดยที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูนะครับเป็นรองจ่าฝูง โดยการที่พวกเขาแข่งไป33ครั้งชนะ 22 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง ยิงได้ 47 เสียไป 23 เก็บมาได้อีก 72 แต้ม ส่วนทางฝั่งของลีดนะฮะตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่เลยนะครับ โดยการที่แข่งไป33ครั้งชนะ 21 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงได้ 68 เสียไป 20 เก็บมาได้อีก 72 แต้มเช่นเดียวกันนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของลีดนะฮะที่สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็เชฟฟิลด์ยูชนะไปได้อีก 2 ครั้ง ซึ่ง 3 นัดล่าสุดที่พบกันนะฮะ ก็จะเป็นฝั่งของลีดนะครับที่สามารถเหมาชนะไป 3 นัดรวดเลยนะครับ โดยนัดล่าสุดที่พบกันก็จะเป็นว่าวันที่ 19 เดือนที่ 10 ของปี2024ลีดเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไปได้ 2-0 เลยนะฮะ และถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของลูตันทาวน์มานะครับที่ 1-0 ส่วนทางด้านของลีดเองนะฮะก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ 10 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 7 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.6 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับหมดวางไป 1 ครั้ง จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไปนะครับที่ 2-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเชฟฟิลด์ยูนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้ถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เปิดบ้านแพ้คาร์ดิฟซิตี้นะครับที่ 1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของนอริชซิตี้ที่ 2-0 นัดต่อมาก็แพ้กับเฮาซิตี้ไปอีก 3-0 นะฮะ แล้วก็ชนะพอร์ตสมัธที่ 2-1 ชนะมิดเดิลสโบไปได้อีก 3-1 ส่วนทางฝั่งของลีดผลงานนอกบ้านถือว่าดูดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ 1-0 แล้วก็เสมอกับเฮาซิตี้ไปอีก 3-3 นัดต่อมาก็เสมอกับเบอร์ลี่ไปอีก 0-0 นะครับ แล้วก็ชนะโคเวนที่ 2-0 ชนะวัตฟอร์ดไปอีก 4-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และแถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้มีเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ โดยจะเป็นหน้าของไซซัสเดฟ แล้วก็โอลิเวอร์อาร์บัสเตอร์นะครับ ทางหน้าของตัวชูโรงของพวกเขานะฮะ นัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของไทลิสแคมเบล แล้วก็คอรัมโอฮาเล่นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมยังลีดนะครับ ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะฮะ แถมตัวเจ็บค้างสต็อกตอนนี้ก็มีเพียงแค่ 2 รายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของแพทริกแบมฟอร์ด แล้วก็มักซิมิเลียนโบเวอร์นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะ นัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของโยเอลปิโรแล้วก็เบรนเดนอารอนสันนะครับ สำหรับคู่นี้ผมมองว่าเป็นมวยถูกคู่เลยนะฮะ โดยทางฝั่งทีมยังลีดนะครับ4นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป 4 นัดรวดเลยนะฮะ และแถมพวกเขาทำประตูได้ถึง 15 ประตูเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟยูนะครับผม ผลงานของพวกเขาก็ถือว่ายังขาดความสม่ำเสมอพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่า 4 นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาจะเหมาชนะไป 4 นัดรวดก็ตามนะฮะ แต่ว่านัดก่อนหน้านั้นนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้เฮาซิตี้ไปนะฮะที่ 3-0 และแถมตอนนี้พวกเขาก็มีแต้มเท่ากันอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าทางด้านของลีดค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับทางด้านของเชฟฟิลด์ก็น่าจะเน้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วผมก็มองว่าทางด้านของเชฟยูน่าจะไม่แพ้ขาดอีกด้วยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของเชฟยูนะฮะที่เกือบ1 เมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 4 เลยนะครับผมในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของปอร์โต้เปิดบ้านเจอกับวิโตเรียกิมาไลในเวลาตี 35 นาทีแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของปอร์โต้นะครับตอนนี้เกือบ 1 เมตร แล้วก็ราคา2นะครับไป1คิงที่ 1 เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านปอร์โต้ตกมาในลำดับที่ 4 แล้วนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 22 ครั้ง ชนะ 14 เสมอ 4 และก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง ยิงได้ 46 เสียไป 18 เก็บมาได้อีก 46 แต้ม ส่วนทางด้านทีมอย่างวิกตอเรียเกมมาไลท์ตอนนี้ยังอยู่ในลำดับที่ 8 อยู่เลยนะครับ โดยการที่แข่งไป 22 ครั้ง ชนะ 7 เสมอ 10 และก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง ยิงได้ 30 เสียไป 25 เก็บมาได้อีก 31 แต้ม Head to head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 18 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของปอร์โต้ที่สามารถชนะไปถึง 15 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็วิกตอเรียเกมาไลชนะไปอีก 2 ครั้ง โดย 2 นัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมปอร์โต้ก็สามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวดเลยนะฮะ โดยที่นัดแรกจะเป็นเมื่อวันที่ 18 เดือนที่4ของปี2024ปอร์โต้เปิดบ้านถล่มวิกตอเรียเกมาไลที่ 3-1 เลยนะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่พบกันนะครับปอร์โต้ก็บุกไปถล่มวิกตอเรียเกมาไลที่ 3-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 22 เดือนที่9ปี2024 เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านปอร์โต้นะฮะถือว่า drop ลงไปเยอะเลยนะฮะ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงแค่1ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.4 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาไม่สามารถเข้าวินมาได้เลยนะครับวัดวาไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโรม่ามานะครับที่ 3-2 ส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียกิมาไลนะครับ 10 นัดล่าสุดวันนี้หนักไปที่เสมอนะฮะ เสมอไปถึง 7 ครั้งชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.4 ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 3 ครั้ง วัดวาไป 1 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับสปอร์ติ้งบราก้าไปเลยครับที่ 0-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของปอร์โต้นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 1 ครั้งเสมอ 3 แล้วแพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะบอวิสตาที่ 4-0 แล้วก็แพ้กับโอลิมปิกอสไปที่ 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของซันตาคาร่าสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็โรม่านะครับไปอย่างละ 1-1 ส่วนทางด้านของวิตอเรียกิมาไลนะฮะผลงานนอกบ้านถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ เสมอไปถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับริโออาร์นะครับที่ 2-2 แล้วก็เสมอกับโฟลเรนเซ่ไปอีก 2-2 นัดต่อมาก็แพ้กับโอเอวาสไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้กับเอสโตริลไปอีก 1-0 เสมอกับฟอร์มารีคาไปอีก 0-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ เดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านปอร์โต้นะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของสตีเฟนยูสตากิโอ โรเลโกโมลา ซาโมอาเกโฮวา แล้วก็ฟาบิโอวิเอล่านะครับ ส่วนทางด้านของวิตอเรียกิมาไลส์ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมแต่ว่าจะมีตัวแบนเพิ่มเข้ามา1รายนะครับ โดยจะเป็นหน้าของมิเกลวิญญาโนเอล่า ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเตลโมอากันโซ ชูชูรามิเลส แล้วก็นูโน่ซานโตสนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านปอร์โต้นะฮะผลงานจากคู่รายการถือว่าแผ่วลงไปมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูผลงานในบ้านนะฮะ5นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างวิกตอเรียกิมาไลผลงานเรามากกันถือว่าแอบดูน่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะฮะโดยที่8นัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการแพ้แบบไม่ขาดลอยนะครับซึ่งส่วนมากสกอร์จะจบที่ 1-0 เลยนะครับแล้วก็จะมีเสมอไปอีกด้วยนะครับแล้วก็บวกกับผลงานของปอร์โต้ที่ช่วงหลังวันนี้ถือว่าดูไม่ค่อยน่าไว้ใจอีกด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของวิกตอเรียกิมาไลที่1เมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่5เลยนะครับผมในศึกของซือเปลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของกาลาตาสลายเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่ในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนด์ครับแรกเปิดให้หน้าของกาลาตาสลายนะครับแต่ที่ปอปาตะกลมแล้วก็ราคา2นะครับไปลงไป1กิ๊กที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านกาลานะครับผมยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับการให้แข่ง22 ครั้งชนะ 19 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 56 เสียไป 23 เก็บมาได้อีก 60 แต้มส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะฮะโดยการให้แข่ง23 ครั้งชนะ 18 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ยิงได้ 60 เสียไป 23 เก็บมาได้อีก 57 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอถึง 15 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของกาลานะฮะที่สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 6 แล้วก็เฟเนบาเช่ชนะไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมกาลาก็สามารถบุกไปถล่มเฟเนบาเช่ได้ที่ 3-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 28 เดือนที่ 9 ของปี 2024 นะครับ แต่ว่านัดก่อนนั้นกาลาเปิดบ้านแพ้เฟเนบาเช่ไปนะฮะที่ 1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 19 เดือนที่ 5 ของปี 2024 ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาลานะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับปลดบอลไป 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซอัลมาไปนะฮะที่ 2-2 ส่วนทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าสุดปังเลยนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 7 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 2.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง 5 ครั้ง วัดวาไป 1 ครั้งนะครับ จบเกมสูงอีก 8 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านของอันเดอร์เลชมานะครับที่ 2-2 และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกาลานะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ชนะไปถึง 2 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีชนะกัตเทสนะครับที่ 2-1 นัดต่อมาก็เสมอกับอิสตันบูลบูยูเช็คไปอีก 2-2 แล้วก็เสมอกับดินาโมเคียฟไปอีก 3-3 นัดต่อมาก็สามารถชนะคอนยาสปอร์ไปที่ 1-0 นะครับ แล้วก็เสมอกับอาร์เซอัลมาไปอีก 2-2 ส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะคอนยาสปอร์นะครับที่ 3-2 แล้วก็ชนะอาดาน่าเดมิสปอร์อีก 4-0 นัดต่อมาก็เสมอกับมิดทิลแลนด์ไปอีก 2-2 แล้วก็ชนะอารัญญาสปอร์ที่ 2-0 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปเสมอกับอันเดอร์เลชที่ 2-2 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะฮะ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของดริสเมอร์เทน วิกเตอร์โอซิเมน และก็อาเมดคูรูชูนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างเฟเนบาเช่นะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ และแถมพวกเขามีข่าวดีอีกด้วยนะฮะ โดยการที่จะได้ตัวทางด้านของเซบาสเตียนซีมันสกี้พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับ ทางด้านของตัวชูโรงนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเซบาสเตียนซีมันสกี้ โซฟิยานอาราบัต ยูเซฟเอเนซิรี แล้วก็เอเนสันทาลิสกานะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเดือดกันทั้งคู่เลยนะครับ และแถมเป็นศึกอิสตันบูลดาร์บี้แมตช์อีกด้วยนะฮะ และแถมทั้งคู่ถือว่าผลงานดีกันทั้งคู่อีกด้วยนะครับ ซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะฮะ4นัดล่าสุดเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไป4นัดรวดเลยครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างเฟเนบาเช่ผลงานนอกบ้านก็ตามมาติดๆเลยนะครับ โดยที่ 3 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไป 3 นัดรวด และแถมพิจารณาจากภาพรวมหลายๆอย่างเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าทางด้านของเฟเนบาเช่นัดนี้น่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับที่ปปาตะกรมนะฮะ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะครับผมในสื่อของเดนมาร์กแซลิกาเอ็นนะครับเดี๋ยวจะเป็นหน้าของวีบอกเปิดบ้านกับชิวเคบอกนะครับในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดหน้าของวีบอกนะครับตอนนี้ปอปาตะกลมแล้วก็ราคา2ลงไป1คลิกอยู่ที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่เกือบ3เมตรถึง3เมตรณปัจจุบันเจ้าบ้านวีบอกนะครับผมอยู่ในลำดับที่ 8 แล้วนะครับโดยการที่เขาแข่งไป 18 ครั้งชนะ 5 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 7 ครั้งยิงได้ 30 เสียไป 31 เก็บไปได้อีก 22 แต้มส่วนทางฝั่งของชิวเคบอกอยู่ในลำดับที่ 6 เลยนะครับโดยการได้แข่งไป 18 ครั้งชนะ 6 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งยิงได้ 29 เสียไป 24 เก็บมาได้อีก 26 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 19 นัดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งวีบอกที่สามารถชนะไปถึง 10 ครั้งเสมอ 5 ชิวเคบอกชนะไปอีก 4 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมชิวเคบอกก็สามารถเปิดบ้านชนะวีบอกไปได้ 3-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 4 เดือนที่8ของปี2024 นะครับ ซึ่งนัดก่อนนั้นนะครับผมวีบอกสามารถบุกไปยันเสมอกับชิวเคบอกได้ที่ 2-2 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 29 เดือนที่ 1 ของปี2024 นะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดจากธุรการของเจ้าบ้านวีบอกนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยยิงให้ 2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับวัดวาไป 1 ครั้ง จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับบอนบี้มาฮะที่ 4-1 ส่วนทางฝั่งของชิวเคบอกนะครับผม 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาหนักไปที่เสมอนะครับ เสมอไปถึง 5 ครั้ง ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกมนะฮะ แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เวอร์เจลไปเลยครับที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของวีบอกนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะบราแบนนะครับที่ 6-0 ชนะเอาบอกไปได้อีก 2-0 แล้วก็ชนะโฮโบไปได้อีก 2-1 นะฮะ นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของ B93 โคเปนเฮเกนที่ 2-2 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะทางด้านของ IK Sirius FK ไปได้ที่ 2-1 นะครับ ส่วนทางฝั่งของชิวเคบอกนะฮะ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็หนักไปที่เสมอนะครับ เสมอกันไปถึง 3 ครั้ง ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับนอตเจลแลนด์ที่ 1-1 แล้วก็เสมอกับทางด้านของโคเปนเฮเกนไปอีก 2-2 นะครับ แล้วก็แพ้กับมิดทูแลนด์ไปอีก 1-0 ชนะเอาบอกไปได้อีก 2-1 แล้วก็เสมอกับเรอัลโมเซียไปอีก 0-0 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านวีบอกนะครับ ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะ และแถมวันนี้พวกเขาก็มีข่าวดีอีกด้วยนะครับ โดยการที่จะได้ตัวทางด้านของมัตซอนเดกาดที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของแซจินโย เยเปรกอนนิง อิซักเยนเซน และก็อาโนสเกเอเบนตานะครับ ส่วนทางฝั่งชิวเคบอกเองนะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยนะครับ ตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของโทนี่อดัมเซนยูเนสบาคิส แล้วก็คอลัมแมคโควัตนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผม3นัดล่าสุดจากเกมลีกของทั้งคู่นะครับพวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปได้เพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเรามามองผลงานในบ้านของวีบอกถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอไปอีก1ครั้งส่วนทางฝั่งของชิวเคบอกนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็หนักไปที่เสมอเลยนะครับทางด้านของ Head to Head นะครับมักจะเป็นทางด้านของวีบอกที่สามารถทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาหน้าของวีบอกนะครับที่เสมอนะฮะ เรามาต่อคู่ที่ 7 เลยนะครับที่อยู่ในศึกของโรมาเนียลีกวันโดยจะเป็นหน้าของ UDA อารัสเปิดบ้านเจอกับแซปซี่นะครับในเวลา4ทุ่มตรงโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดมาที่เสมอนะฮะแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่2เมตร25ณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านอารัสนะครับผมอยู่ในอันดับที่ 11 เลยนะครับการได้แข่งไป27 ครั้งชนะ 8 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไปอีก 10 ครั้งยิงได้ 26 เสียไป 30 เก็บมาได้อีก 33 แต้มส่วนทางฝั่งแซปซี่นะครับอยู่ในอันดับที่ 8 เลยนะฮะการได้แข่งไป27 ครั้งชนะ 10 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 10 ครั้งยิงได้ 35 เสียไป 32 เก็บมาได้อีก 37 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 10 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งแซปซี่ที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 2 อารัสชนะไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมแซปซี่ก็สามารถเปิดบ้านชนะอารัสไปได้ 1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 19 เดือนที่ 10ของปี2024 นะครับ แต่ว่านัดก่อนนั้นนะฮะอารัสก็สามารถเปิดบ้านชนะแซปซี่ไปได้เช่นกันนะฮะที่ 2-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 27 เดือนที่ 1 ของปี2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอารัสนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1 ลูกต่อเกม เสียประตูให้ 1.3 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของปิโตรูนโปเอสติที่ 1-0 ส่วนทางด้านของแซปซี่นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 0.9 ลูกต่อเกม เสียประตูให้ 1.5 ลูกต่อเกมเลยนะครับ แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ 3 ครั้งวัดวาไปอีก 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เฮอร์เมนสตัดไปนะครับที่ 3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของอารัสนะครับถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยที่มีแพ้ยูเดเลียโซเบเซียที่ 4-3 แล้วก็แพ้กับฟารูนคอนสแตนตาไปอีก 5-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะโบโตซานี่นะครับไปได้อีก 2-0 แล้วก็แพ้กับสเตโอบูคาเรสที่ 1-0 แพ้ CFR คูไปอีก 4-1 ส่วนทางฝั่งแซปซี่เองนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างเช่นเดียวกันนะครับโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะเสมอไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับโอเตรุนกาลาติที่ 0-0 แล้วก็แพ้ยังบอยไปอีก 4-1 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของยูนาเลียโซโบเซียที่ 3-2 ก็เสมอกับโบโตซานี่ไปอีก 0-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปแพ้กับสเตโอบูคาเรสที่ 3-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านอารัสนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของชยอนเฮริสันและก็โบเลนตินคอสตาเซ่นะครับส่วนทางด้านของแซปซี่เองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของโอเมเอลซาวีดอเรียนบาบุนสกี้แล้วก็เซบาสเตียนไมลานนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอารัสนะฮะ4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง แล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับส่วนทางด้านของแซปซี่เองนะครับผม2นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะฮะและแถมพวกเขาโดนยิงไปถึง 6 ประตูเลยนะครับแต่ว่าผลงานระหว่างแซปซี่ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาเสมอไปถึง 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งและบวกกับ head to head นะฮะมักจะออกเป็นบ้านใครบ้านมันซะมากกว่าอีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางในหน้าของอารัสนะครับที่เสมอนะฮะ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ โดยจะเป็นหน้าของฟารุนคอนสแตนตาเปิดบ้านกับราปิดบูคาเรสต์ในเวลาตี 1ตรงนะครับแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของราปิดบูคาเรสต์ตอนที่ปอปาตะกลม ส่วนกำแพงสูงต่ำมี2เมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านฟารุนคอนสแตนตานะครับอยู่ในอันดับที่ 10 โดยการที่พวกเขาแข่งไป 27 ครั้ง ชนะ 8 เสมอ 10 และก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง ยิงใน 27 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 34 แต้ม ส่วนทางฝั่งของราปิดบูคาเรสต์นะครับอยู่ในอันดับที่ 6 โดยการที่พวกเขาแข่งไป 27 ครั้ง ชนะ 10 เสมอ 12 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง ยิงได้ 32 เสียไป 24 เก็บมาได้อีก 42 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 16 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของฟารูนคอนสแตนตาที่สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 6 แล้วก็ลาปิดบูคาเรสชนะไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมลาปิดบูคาเรสก็สามารถเปิดบ้านถล่มฟารูนคอนสแตนตาไปได้ที่ 5-0 เลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 22 เดือนที่ 10 ของปี 2024 แต่ว่านัดก่อนนั้นนะฮะฟารูนคอนสแตนตาก็สามารถเปิดบ้านชนะลาปิดบูคาเรสไปได้นะครับที่ 3-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 4 เดือนที่ 4 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟารูนคอนสแตนตานะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกม และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์ที่ 2-0 ส่วนทางด้านของลาปิดบูคาเรสนะครับ 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะโบโตซานี่ไปครับที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของฟารูนคอนสแตนตานะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ ชนะไปถึง 3 ครั้งก็เสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีเสมอกับสเตโอบูคาเรสที่ 1-1 แล้วก็จะมีชนะทางด้านของเชอร์โมมอวาน่านะครับที่ 2-1 นัดต่อมาก็เสมอกับอารัตไปอีก 1-1 นะครับ แล้วก็ชนะปิโตรูนโบเอสติไปได้อีก 2-1 ชนะกอรัวบูซัวได้อีก 1-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างลาปิดบูคาเรสนะครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 โดยจะมีชนะทางด้านของอาฟูมาตินะครับที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับแซปซี่ไปอีก 2-0 นัดต่อมาก็เสมอให้กับทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์ที่ 0-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของยูนิเวอร์ซิตาเตียครูที่ 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปยันเสมอให้กับทางด้านของโอเตลุนกลาติที่ 1-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านฟารุนคอนสแตนตานะครับไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมแต่ว่าจะมีตัวแบนเพิ่มมา1รายนะครับโดยจะเป็นทางด้านของนาแรกกีกอยานะครับที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของอันเดซิโอมานูเดนิสอาริเบกแล้วก็โยนุสโคโจคาลูนะครับส่วนทางด้านของราปิดบูคาเรสนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเอวิโคยิสแล้วก็ลูกากอยโควิดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเอาจริงๆนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านฟารุนคอนสแตนตาถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับและแถมผลงาน4นัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้ไปอีก1ครั้งบวกกับผลงานในบ้านนะครับที่ถือว่าตึงมือเอาเรื่องสุดๆไปเลยนะฮะส่วนทางฝั่งทีมยังลาปิดบูคาเรสนะครับช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าแอบ drop ลงไปบ้างพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะผลงานนอกบ้านนะฮะที่4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับทางด้านของฟารุนคอนสแตนตานัดนี้น่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของฟารุนคอนสแตนตาที่ปปาตะกม และเป็นยังไงบ้างผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะสำหรับข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมและ8คู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกผมต่อเซบีย่านะครับที่ปอปาและคู่ที่2ต่อโรม่าไปที่เมตร25นะครับส่วนคู่ที่3ผมรองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปที่เกือบ1เมตรและคู่ที่4รองวิตอเรียกิมาไลนะครับไปที่1เมตรส่วนคู่ที่5รองเฟเนบาเช่นะครับที่ปอปาและคู่ที่6ต่อวีบอกที่เสมอส่วนคู่ที่7วางยูดีเออารัสไปที่เสมอนะครับและคู่ที่8คู่สุดท้ายนะครับผมรองฟารุนคอนสแตนตาไปที่ปอปาตะกบนะครับ และก็ก่อนที่ปิดคลิปมันไปนะฮะการวิเคราะห์นี่เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะมีการคาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถทิ้งคำตอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับยังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ